สวัสดีครับ วันนี้นะครับเรามาลองเล่นนะครับเจ้าตัวกล้อง Fujifilm GFX หนึ่งร้อย RF ตัวนี้กันครับ ซึ่งตัวนี้นะครับก็จะเป็นกล้อง Medium Format ที่เขาไม่ใช้คำว่า Compact เลย แต่เขาใช้คำว่าเจ้าตัวเป็นกล้อง Medium Format นะครับที่เป็นเจ้าตัว Fixed Lens ตัวเนี้ยจะได้เลนส์นะครับที่เป็นเจ้าตัว จี เอฟ นะครับ สามสิบห้ามิล เอฟ สี่ แรงเป็นนะครับก็ประมาณ ยี่สิบแปด มิลมีความใกล้เคียงนะครับกับเจ้าตัว Leica Q เลยนั่นเอง body ครับค่อนข้างจะดีงามมากๆเลย มีหลาย ๆ อย่างที่ค่อนข้างจะน่าสนใจกับตัวนี้นะครับจะเป็นไงบ้างเราไปชมกันครับเรามา preview รอบตัวนะครับของเจ้าตัว Fujifilm นะครับ GFX หนึ่งร้อย RF ตัวนี้กันนะครับนี่ซึ่งตัวนี้จะเป็นกล้องตัวแรกนะครับที่เป็นเจ้าตัว Medium Format แล้วก็เป็นเลนส์ fix ในตัว ก็คือจริง ๆ ถ้าพูดตามตรงก็คือจะ feel แบบเป็น Compact นั่นแหละครับ ซึ่งตัวเนี้ย body นะครับมีความเล็กบางนะครับ คือมันอาจจะไม่ได้บางขนาดนั้นเว้ยแต่ถ้าบอกว่าเฮ้ยอันนี้มันคือ Medium Format อะผมว่ามันใช้ได้เลยนะ มันค่อนข้างจะบางนะครับ ซึ่งสเปคตัวนี้นะครับจะได้เซ็นเซอร์ที่เป็นเจ้าตัว ร้อยสอง ล้านพิกเซลนะครับผมปรับให้ดูนี่นะครับ ตัวนี้จะได้ตัว ร้อยสอง ล้านพิกเซลนะครับ ซึ่งจริงๆ แล้วตัวนี้จะได้เซ็นเซอร์ตัวเดียวนะครับ กับเจ้าตัว Fujifilm เอ็กซ์ หนึ่งร้อย นะครับ Mark ทู เลยนั่นเองนะครับ แล้วก็ได้ X Processor ห้า นะครับ ตัวนี้ตัวชัตเตอร์จะเป็นเจ้าตัว Leaf Shutter แล้วก็มี Film Simulation นะครับ ให้เราเลือกนะครับถึง ยี่สิบ แบบนะครับ รวมเจ้าตัว Leola Edge นะครับด้วยนั่นเองนะครับ ตัวการ์ดตัวนี้นะครับจะใส่ได้ทั้งหมด สอง สล็อตครับ นี่นะครับใส่ได้ทั้งหมด สอง สล็อตนะครับ ก็เป็น Dual นะครับ ยู เอส เอส ทู เลยนั่นเอง แล้วก็แบตเตอรี่ตัวนี้เป็น W สองสามห้า นะครับ S ก็ให้ประสิทธิภาพที่ทนนะ เขาเคลมนะครับว่าใช้ได้ประมาณ แปดร้อยยี่สิบ รูปนั่นเอง แล้วก็ตัวนี้ถ้าพูดถึงสเปควิดีโอก็คือรองรับนะครับ เจ้าตัววิดีโอ โฟร์ เค ด้วย ซึ่งอ่ะผมเปิดเมนูวิดีโอให้ดูนะครับ อันนี้นะครับก็คือเจ้าตัวโหมดวิดีโอเนาะ ซึ่งอ่ะผมให้ดูนะครับว่าอันนี้เราสามารถถ่ายวิดีโอนะครับได้สูงสุดก็คือเจ้าตัว โฟร์ เค นะครับ สามสิบ เอฟ พี เอส แต่มีเจ้าตัวดีไซน์ โฟร์ เค ด้วย แต่มันจะไม่ได้มีแบบโอ้ย high bitrate อะไรขนาดนั้นนะครับ ที่เป็นแบบใช้งานจริงจังอ่ะ รวมๆนะครับตัวนี้ก็ยังได้ All Intra นะครับ สามร้อยหกสิบ Megabit per second นะครับ ซึ่งก็ถือว่าไฟล์นะครับค่อนข้างจะใหญ่พอสมควรเลย body แม้ว่าตัวเนี้ยจะดูค่อนข้างจะเล็กนะครับ แต่ body น้ำหนักนะครับอยู่ที่ประมาณ เจ็ดร้อยสามสิบห้า กรัม ซึ่งถามว่า เจ็ดร้อยสามสิบห้า กรัมหนักไหม ก็ไม่ได้หนักมากมายนะครับ ยังสามารถพกพาได้เทียบกับตัวใกล้เคียงกันนะครับ อย่าง เอ็กซ์ ร้อย Mark หก นะครับ ก็จะมีนะครับอยู่ที่น้ำหนักนะครับอยู่ที่ประมาณ ห้าร้อย กรัมนิดๆนั่นเองครับ ตัวนี้มาพร้อมกับเลนส์นะครับ จี เอฟ สามสิบห้ามิล เอฟ สี่ ซึ่งถ้าเทียบกันนะครับก็คือจะได้ประมาณ ยี่สิบแปดมิล เอฟ สามจุดหนึ่ง นั่นเอง ที่สำคัญตัวนี้ข้อดีที่ผมชอบคือตัวนี้จะมี เอ็น ดี สี่ stop นะครับมาให้ในตัว ซึ่งก็ทำให้เรานะครับทำงานได้สะดวกสบายมากยิ่งขึ้นด้วยนั่นเอง แล้วก็ตัวเนี้ยถ้าเราใช้งานใช่ปะตัวนี้นะครับก็จะเป็นตัวนะครับที่ปรับนะครับเจ้าตัว Tele Converter เนาะสามารถปรับได้เลยนะครับ มันสามารถปรับนะครับระยะนะได้ที่ สี่สิบห้า มิล หกสิบสาม มิล แล้วก็ แปดสิบ มิล ซึ่งมันแปลว่าเราสามารถ convert นะครับได้เป็น สามสิบห้า มิล ห้าสิบ มิล แล้วก็ หกสิบสาม มิลนะครับโดย f อยู่เท่าเดิม แต่ตัวนี้นะครับก็ต้องบอกเนาะว่าเฮ้ยในการ crop นะครับมันก็จะเป็น feel แบบ digital crop นั่นแหละไม่ได้เป็น crop นะครับแบบเลนส์จริงๆนั่นเองครับซึ่งผมทำให้ดูเนาะนี่ฟึบนะ crop นะครับไปเรื่อยๆ แล้วตรงเนี้ยมันก็จะมีบอกไว้ตรงเนี้ยนะครับมันก็จะมีบอกว่าเฮ้ยตอนนี้นะครับมีระยะนะครับอยู่ที่เท่าไหร่ หกสิบสาม มิลอ่ะไปอีกทีนึงอยู่ที่ แปดสิบ มิลนะครับก็สามารถทำงานนะครับได้สบายๆเลยนั่นเองก็ด้วยพอเราเป็น แปดสิบ มิลอะระยะนะครับตัวพิกเซลนะครับจะเหลืออยู่ที่ประมาณ ยี่สิบ ล้านพิกเซลก็ถือว่าเพียงพอเนาะต่อการใช้งานทั่วๆไปแล้วนั่นเองนะครับสิ่งที่น่าสนใจของตัวนี้นะครับก็คือเจ้าตัว dial ตัวนี้ ตัวนี้นะครับคือ dial ที่เป็น Raised Ratio นะครับเราสามารถปรับนะครับได้ค่อนข้างจะหลากหลายนะครับนี่ เป็น สิบหกต่อเก้า นะครับ เป็น หกสิบห้า ต่อ ยี่สิบสี่ สิบเจ็ด ต่อ หก นะครับ แล้วก็ สาม ต่อ สี่ ซึ่ง สาม ต่อ สี่ กับ สิบเจ็ด ต่อ หก อ่ะ มันเป็นอัตราส่วนใหม่นะครับ ที่เพิ่งมาในเจ้าตัวกล้องดิจิตอล ก็น่าจะทำให้การใช้งานนะครับ ของเราเราอ่ะสนุกมากยิ่งขึ้นเนาะ สาม ต่อ สี่ นะครับ ก็จะเหมาะสำหรับผมพวกแบบ Instagram แนวตั้งอะไรพวกนี้นะครับ แล้วก็ สิบเจ็ด ต่อ หก นะครับ ก็จะเป็นฟิล์มฟิล์มเป็น movie นิดนึงเนาะ หนึ่ง ต่อ หนึ่ง เจ็ด ต่อ หก นะครับ ห้า ต่อ สี่ custom นะครับ ได้ สี่ ต่อ สาม สาม ต่อ สอง อะไรพวกเนี้ยมันได้อยู่แล้วแหละ ซึ่งก็จะทำให้เรานะครับสามารถตัวเนี้ยมันก็จะ preview ได้เลยเว้ยว่าเราอยากได้ตัว Aspect Ratio นะครับที่เท่าไหร่นั่นเองนะครับ ก็ถือว่าน่าจะเป็นตัวหนึ่งที่ทำให้เรานะครับสามารถถ่ายภาพนะครับได้สนุกมากยิ่งขึ้น รวมถึงนะครับตัวเนี้ยก็จะมี dial นะครับที่สามารถปรับนะครับได้หลากหลายแบบเลยอ่ะเนี่ยสามารถปรับนะครับเป็น Digital Crop ได้นะครับนี่ ผมขออนุญาตปรับก่อนเนี่ยนะครับเปิดปิด เอ็น ดี Filter คือตรงเนี้ยซึ่งจริงๆต้องบอกว่าตรงนี้นะครับเราสามารถ custom นะครับได้เพิ่มเติมว่าเฮ้ยเราอยากได้นะครับการทำงานลักษณะไหนนั่นเองครับรวมๆก็จะประมาณนี้ครับสำหรับ body นะครับตัวตัว Fujifilm อาร์ เอ็กซ์ หนึ่งร้อย อาร์ เอฟ นั่นเองนะครับก็ค่อนข้างจะหล่อเหลาเอาการเหมือนกัน ความหนากว่า X Pro นิดนึงดีไซน์คล้ายๆ เอ็กซ์ ร้อย Mark หก นะครับซึ่งเขาก็บอกว่าเฮ้ยตัวนี้มันเป็น combination ที่ระหว่างเจ้าตัว เอ็กซ์ ร้อย Mark หก กับเจ้าตัว จี เอฟ เอ็กซ์ นะครับซึ่งถามว่าประทับใจอะไรผมว่ามันคือ medium format ที่เล็กแล้วก็เบามากๆโอเคถามว่าจะให้ติอะไรผมว่าค่ารูรับแสงอะพอมันเป็น เอฟ สี่ อ่ะมันก็จะอาจจะนิดนึง ถ้าคนถ่าย street อาจจะโอเคนะ ได้คุณภาพไฟร้อยล้านนะครับใน body ที่ไม่ได้หนักมาก แต่ถ้าถามว่าเฮ้ยถ้าคุณเอาไปถ่ายทั่วๆไป ผมว่าค่า F อ่ะมันยังมีรู้สึกว่ามันแคบไปนิดหนึ่งนั่นเองสำหรับผมนะ ตัว Fujifilm นะครับ แน่นอนนะว่าจะมาพร้อมกับเจ้าตัว film simulation นะครับนี่ นะครับ อ๋อแล้วก็ตัวนี้ตัว Record File นะครับ ก็เป็นได้ทั้ง Compress Lossless นะครับ Uncompress เนาะนี่ แล้วก็ JPEG นะครับ ตัว Film Simulation นะครับ ก็มีตั้งแต่ Provia นะครับ Standard Vivia Astrea Classic Chrome Reala Edge นะครับ Pro High Neg Classic Neg นะครับ Nostalgic Neg Eterna Eterna Bit Bypass นะครับ Across Monochrome นะครับ Sepia นั่นเองอ๋อแล้วก็ตัวนี้นะครับ จะเป็น อี วี เอฟ ในตัวเนาะก็ให้ความใหญ่นะครับเขาเคลมว่าเคลมใหญ่ประมาณ X เอ่อ จี เอฟ เอ็กซ์ หนึ่งร้อย S Mark ทู ซึ่งถามผมว่าใหญ่ไหมจริงๆ ตัวนั้นก็ไม่ได้ใหญ่ ตัวนี้ก็ไม่ได้ใหญ่เช่นเดียวกันนะครับสำหรับผมนะ หลายคนอาจจะมีความคิดที่แตกต่างกันแต่สำหรับผมก็ไม่ได้ใหญ่ครับ พูดกันตามตรงเออแต่ถามว่าอ่ะด้วยเทียบกับ body นี้ใส่มาไซส์นี้แล้ว not that bad ครับ ใช้งานได้เลยสบายๆครับ อื่นๆก็ Fuji เอ็กซ์ ร้อย ครับ เน้นๆนะครับ ประมาณนี้อ๋ออีกเรื่องหนึ่งที่อยากพูดถึงก็คืออุปกรณ์นะครับเดี๋ยวผมขึ้นรูปให้ดู ก็คืออุปกรณ์ทุกอย่างอ่ะตัวนี้นะครับก็จะมีมาให้ในตัวทั้งหมดเลยก็สะดวกสบายครับ มากๆ โดยที่เราไม่ต้องซื้อยกเว้นแท่นชาร์จนะครับที่จะไม่มีมาให้ซึ่งจริงๆก็ต้องบอกว่าตั้งแต่ Fujifilm นะครับที่เป็นเอ่อ เอ็กซ์ ซี สามสิบ Mark ทู ก็จะไม่มีแท่นชาร์จนะครับมาให้อยู่แล้วนั่นเองครับ ตอนนี้นะครับก็มาส่องไฟล์ครับที่ได้จากเจ้าตัว GFX หนึ่งร้อย RF กันนะครับ ซึ่งอันนี้ก็จะเป็นไฟล์ JPEG ล้วนๆเลยนะครับ ผมมีการผสมสี มีการผสมอัตราส่วนนะครับ ไปประมาณนึงเนาะ ประมาณนี้นะครับ นี่ อันนี้ลองแบบชิลๆเลยนะครับ ก็ถ่ายทั่วๆไปด้วยความ เอฟ สี่ นะครับ คือ Medium Format อ่ะพอเป็น เอฟ สี่ อ่ะมันก็ยังมีความละลายหลังนะครับสำหรับใครที่ต้องการถ่าย Portrait เว้ย แต่มันถามผมว่าเหมาะกับการถ่าย Portrait ขนาดนั้นไหมผมว่าก็ไม่ได้เหมาะกับขนาดนั้นครับ ด้วยช่วงเลนส์นะครับที่มีความกว้างพอสมควรเลยนั่นเอง อันนี้เนี่ยสีแบบ classic chrome นะครับง่ายๆเลยประมาณนี้นะครับ Pro V อะไรประมาณนี้ ก็อันนี้นะครับลองเปลี่ยนฟิล์ม Simulation ไปนะครับ ก็ให้ความสวยนะครับที่เพิ่มเข้ามาคือมีโทนที่มีความแตกต่างนะครับ ชัดเจนแล้วก็รู้ได้เลยนะครับว่าเฮ้ยเป็นรูปนะครับจาก Fujifilm นั่นเองครับ แล้วก็ผมให้ดู bokeh เนาะประมาณ เอฟ สี่ นะครับก็จะได้ bokeh ประมาณนี้นะครับ คือถ้าถามผมอะพูดเลยนะครับว่าเฮ้ยไม่ต้องคาดหวังมากสำหรับเจ้าตัว bokeh ตัวนี้นี่ประมาณนี้ อันนี้แบบ crop เลยนะครับ เป็น medium shot เนาะนี่ย้อนส่งย้อนแสงนะครับ คุณภาพเลนส์ดีมาก ด้วยความเป็น Fujinon อยู่ละยังไง คุณภาพเลนส์นะครับ ก็ถือว่าค่อนข้างจะดีเนาะนี่ลองใช้ portrait เล่นๆนะครับ ลองใช้ crop mode ดูบ้างนะครับ ก็คือจะเป็นเจ้าตัว Telecon เนาะก็ใช้นะครับที่เป็นเจ้าตัวแปลงเป็น สี่สิบห้า มิลก็คือ สามสิบห้า มิลประมาณนี้แหละครับ ก็ได้ประมาณนี้ แล้วก็ปรับอัตราส่วนนะครับ มาเป็น ห้าต่อสี่ เนาะ อันนี้เป็น หกสิบห้า ต่อ ยี่สิบ กว่าๆนะครับ นี่ประมาณนี้ก็จะเห็นได้ชัดเจนนะครับ นี่ลองปรับเล่นไปเรื่อยๆครับสิ่งที่ยังต้องคอมเมนต์อยู่นะครับ คือ auto focus ที่ continue เนี่ยมันก็จะมีความแบบเข้าๆออกๆก็จะมีความหลุดนะครับ ได้ค่อนข้างจะง่ายเลยนั่นเองนะครับ เนี่ยอ่ะผมให้ดูนะ depth อะมันอยู่อันเนี้ยรูปเนี้ย depth มันยังอยู่ตรงหน้าคนใช่ป่ะเออแต่พอตรงเนี้ย depth มันหายแล้วมันก็ไปตรงที่ประตูแล้วอะเออประมาณนี้นะครับ ก็อาจจะต้องระมัดระวังนิดนึงเวลาใช้ เอ เอฟ ซี นะครับ แต่ถ้าใช้ เอ เอฟ เอส ก็ก็ควรจะดีตามมาตรฐานแหละครับ นี่ประมาณนี้ Depth of Field ประมาณนี้นะครับ นี่ อันนี้นะครับก็ใช้นะครับเจ้าตัว หกสิบห้าต่อยี่สิบสี่ นะครับในการถ่ายรูปก็ได้ความยาวประมาณนี้ครับ ก็มันจะ feel คล้ายๆนะครับเจ้าตัว Expand นั่นเอง ซึ่งแน่นอนว่าเฮ้ยผมถ่าย RAW แล้วก็แม่งเจ๋งมากเว้ยคือวันที่มันยังไม่เปิดตัวเราสามารถดูนะครับเจ้าตัว RAW file ได้นั่นเอง ซึ่งเอ่อ RAW file ผมให้ดูนะครับประมาณนี้นี่ประมาณนี้เลย พอเราเข้าไปที่ develop มันก็จะแปลงเป็นสีที่เป็นปกตินะครับ แล้วเราก็สามารถเล่นทีหลังได้ว่า เฮ้ย เราอยากได้สีอะไร แต่ ด้วยความมัน early bird มากๆ ต้องยอมรับตามตรงครับว่าวันนี้นะครับมันสามารถทำนะครับเจ้าตัวปรับเจ้าตัว film sim ได้ละมี Astrea มี Classic Chrome นะครับด้านขวา Eterna Pro High นะครับ ซึ่งแน่นอนว่า อย่างคนอย่างผมครับ Classic Chrome นะครับ มีอยู่ไม่กี่ครับ Deola แปดนะครับ รวมถึงนะครับ Classic Next ประมาณนี้นะครับที่สามารถจับต้องได้นะครับ เอ่อแล้วก็ให้ดูนะครับอื่นๆอีกปุ๊บก็ดีงามนะก็คือสายยังไงก็สวยครับ คือมันเป็นกล้องที่ถ้าเราไม่ได้เน้น depth of field มากอะด้วยสีเอยอะไรเอยมันเป็นกล้องที่ทำให้เรารู้สึกว่าเฮ้ยไฟล์มันสวยนะครับได้ค่อนข้างจะง่ายเลยนั่นเอง อันนี้ผมยังไม่ได้ cut นะ พอเราใช้ Retro หกสิบห้าต่อยี่สิบสี่ นะครับ เราก็สามารถมา uncrop นะครับภายหลังได้ นะครับเป็น original ได้นั่นเองประมาณนี้ครับ แล้วก็อื่นๆเนาะไฟล์ไฟล์ เนี่ย คือเรารู้สึกว่าเออนิดนึงอะเรื่องโฟกัส นะครับสำหรับเจ้าตัว Fujifilm เอ็กซ์ ร้อย นะครับคือผมลอง สอง รอบเพื่อ test ว่าเฮ้ยผมไม่ได้ผิดพลาดเลยจริงๆ รอบ สอง นะครับ อันนี้รอบแรก ก็ไม่เข้านะครับ อ่ะ รอบ สอง ผมก็ลองดูมันก็ไม่เข้าเหมือนกันนะครับ ก็เป็น เรื่องที่เออน่าเสียดายสักนิดหนึ่งนั่นเองนะครับประมาณนี้ ขออนุญาตดูรูปนะครับจากรั้วแพลนนิดนึงนะครับ ขอวิสาสะเลยนะกันนะครับ สิ่งที่คุณต้องกังวลนิดนึงนะครับ อันนี้ มาเปรียบเทียบนะกัน สิ่งที่กังวลคือสมมติพอคุณไปถ่าย indoor ไว้แล้วคุณใช้อาจจะ let's say โหมด A ก็ตามอ่ะสิ่งที่คุณต้องระวังนะครับคือ speed shutter ที่มันอาจจะลงไปมากๆนะครับ ถ้าคุณปรับไปใน ไอ เอส โอ ที่เป็นแบบต่ำๆไว้เนาะ แล้วก็ตัวนี้นะครับไม่มีการสั่นในตัวทำให้ตัวแบบนะครับ หรือว่าตัวภาพของเราอาจจะมีอาการนะครับสั่นได้ค่อนข้างจะง่ายนั่นเองนะครับ ประมาณนี้ให้ดูรูป แต่ถ้า indoor ไม่มีปัญหาครับ เรื่องเป็นเรื่องปกติเลยนั่นเองก็ขอบคุณทาง รัวแพลนที่ ให้เราปล้นรูปนะครับนี่อันนี้ผลงานคุณรัวแพลนนะครับคือสวยงามจัดๆเลยเนาะประมาณนี้ครับสำหรับรูปที่ได้จากเจ้าตัว จี เอฟ เอ็กซ์ หนึ่งร้อย อาร์ เอฟ ครับ
ก็หลังจากที่เรานะครับได้ลองเล่นกันมาทั้งวันแล้วนะครับ ที่แปลว่า หนึ่ง ชั่วโมงนะครับ ก็สำหรับผมสิ่งที่ประทับใจนะครับหนึ่งก็คือไฟล์แหละ ตัว จี เอฟ เอ็กซ์ นะครับมันได้ไฟล์คุณภาพที่มันดีมาก ๆ อยู่แล้วนะร้อยล้านพิกเซลนะครับ Film Simulation เอ่อ Reala แปด Classic Next พวกเนี้ยผมชอบอยู่แล้วนะครับ ก็เป็นสิ่งที่ผมชอบมาตั้งแต่ Fujifilm นะครับที่เป็นเจ้า เอ็กซ์ ร้อย Mark หก ที่เรารีวิวกันไปมาเยอะมาก ๆ แล้วนั่นเองนะครับ ถามว่าเลนส์ตัวนี้อึดอัดไหม ยี่สิบแปด มิลเทียบกับเท่า ยี่สิบแปด มิลเนาะผมถือว่าค่อนข้างจะโอเคนะครับ แล้วก็ทำงานนะครับได้ไม่ยาก แต่ถามว่าถูกจิตถูกใจผมไหม ต้องบอกว่าอาจจะไม่ขนาดนั้นเว้ย เพราะผมเป็นคนที่อันนี้ออกตัวไว้ก่อนเลยนะ ผมเป็นคนที่ไม่ชอบ ยี่สิบแปด มิลอยู่แล้ว เพราะว่ามันมีความกว้างเกินไปสำหรับผม แล้วก็ด้วยความที่ตัวใน เอฟ สี่ มันอาจจะทำ depth ได้ไม่เยอะแม้ว่าต้องอ่ะพูดกันตามตรงครับ ตัวนี้เป็น medium format เนาะมันก็ทำ depth ได้ประมาณหนึ่งแต่สุดท้ายด้วยความ เอฟ สี่ อ่ะมันก็จะไม่ได้เบลอหลังมากขนาดนั้น ซึ่งอาจจะเป็นสไตล์ผมที่ชอบเบลอหลังมากกว่านี้นั่นเองนะครับ ถามว่ากล้องตัวนี้เหมาะกับใครถ่าย street ผมเชื่อว่าได้แน่นอน ชอบแน่นอน แล้วก็ถ่าย street ยี่สิบแปด มิลชอบเนาะแล้วก็สามารถ crop นะครับผ่านเจ้าตัว dial ตรงนี้ได้ง่ายมากๆ อันเนี้ยผมค่อนข้างจะรักเลย film sim ทุกคนชอบอยู่แล้วแหละทำงานได้ส สบายๆนะครับ เรื่องอื่นๆ hood ตัวนี้ทุกอย่างมีมาให้ครบ อันนี้ค่อนข้างจะครบครันนะครับ เพราะว่าถ้าคุณใช้ เอ็กซ์ ร้อย Mark หก เอ็กซ์ ร้อย Mark ห้า นะครับ หรือ X โฟร์ อ่ะ พูดกันตรงครับ คุณต้องแต่งกล้องให้มันหล่อเว้ย แล้วราคามันก็บวกอีกประมาณแบบอุปกรณ์เสริมแท้นะ ประมาณแบบอีกหมื่นหนึ่ง ซึ่งตัวเนี้ยมันให้มาครบในตัวนะครับ ในราคาประมาณแสนปลายๆผมยังไม่รู้ราคาจริงเนาะ แต่คิดว่าแสนปลายๆนั่นเองนะครับ ถ้าถามว่าฟูจิควรปรับปรุงอะไรนะครับ ผมก็จะบอกเลยนะครับว่าเรื่องของ auto focus ครับ ถามว่าทำไม โอเค ถ้าคุณใช้ เอ เอฟ เอส นะครับ มันใช้งานได้เหรอแหละ เออกล้องทุกวันนี้มันใช้งานได้เว้ย แต่พอผมใช้นะครับเจ้าตัว เอ เอฟ ซี ผมรู้สึกว่ามันก็ยังมีความแบบไม่เข้าอยู่ประมาณนึงนั่นเอง ซึ่งอันนี้ผมไม่ชัวร์นะ เพราะว่าในกล้องยุคในช่วงหลังๆนะครับ พอเป็น เอ เอฟ ซี ที่แบบเดินเข้าเดินออกอ่ะ การที่ใช้อ่ะ เอ็กซ์ เอ็ม ห้า เอ็กซ์ ที ห้าสิบ เอ็กซ์ ร้อย Mark หก อ่ะ มันไม่ค่อยเข้าเว้ย ผมก็เอออยากให้ทางฟูจินะครับปรับปรุงเรื่องนี้ในทุกๆรุ่นเลย เพราะว่าตอนนี้เท่าที่ผมคุยก็คือมีแค่เจ้าตัว เอ็กซ์ เอช ทู เอส นะครับที่รอดในเรื่องของพวกนี้นั่นเองนะครับ ก็ใครสนใจกล้อง compact ดีๆ สักตัวหนึ่ง อยากได้เซ็นเซอร์ใหญ่ไฟดีๆร้อยล้านพิกเซล crop แปดสิบ กว่ามิลแล้วก็ยังได้แบบ ยี่สิบ ล้านทำงานสบายๆนะครับ ก็ลองมาดูกันได้บอกเลยว่าน่าจะเป็นตัวหนึ่งที่หลายคนน่าจะสนใจกันมากๆครับ ประมาณนี้แหละสำหรับ Fujifilm นะครับ GFX หนึ่งร้อย RF ครับ ก็ไปละ บ๊ายบาย สวัสดีครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้ด้วยนะ